สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สู่ขู่สุคนสุหมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองโมงสิบนาทีนะคะ คลิปนี้ก็น้ำสิพาพี่น้องมาเบิงถนนเนาะ ถนนหนทางเด้อพี่น้อง มาเบิงความเจริญ หรือว่ามาเบิงถนนหนทางลาดยางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นเลขที่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปทางพุ่นก็จะไปทางเวียงจันทน์ บ่แม่นเวียงจันทน์พี่น้องขึ้นไปอั่น ปากซองหรือว่าปากเซเนาะทุกคนเนาะถ้าเราขี่รถขึ้นไปทางพุ่นก็จะไปสู่ที่ปากซองปากเซเด้อพี่น้อง ถ้าเรามาทางนี้เนาะก็จะสุด อยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ขากลับพี่น้องเอ้ยขากลับมาแต่ ไปไหว้พระธาตุโพนเนาะน้ำก็เลยอยากอั่นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นหนทางที่แบบว่าเส้นทางที่เราผ่านหั้นนะพี่น้องเห็นแล้วก็รู้สึกว่า งามดีนะพี่น้อง เพราะว่า เป็นถนนที่แบบลาดยางเนาะทุกคนเนาะ ลาดยางอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหตอนนี้ก็รถเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวสิอ่านเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เขาว่าถูกเสยเนาะทุกคน นี่เพิ่นจะบอกว่า เส้นทางเลขที่สิบสามสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ สาม ก็คือ จากนี้ไปฮอดสะหวันก็คือสามสิบเก้ากิโลเด้อพี่น้อง โอ้โหบ่ได้แม่น ใกล้ๆเด้อนี่นะพี่น้องเอ้ยข้อยก็ ไป ธาตุโพนมาพี่น้องสงสัยมุ่งหกสิบกิโลพู้นแหละจากบ้านยางสูงเนาะพี่น้องเนาะขากลับก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ทุกคนนี่ สามสิบเก้ากิโลเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยรถก็ได้หลายนะพี่น้องอ้าโธ่ <laughs> พี่น้องเนี่ย สังเกตเบิ่ง สังเกตบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดหลงทางก็สังเกตตามข้างทางเลยเนาะเพิ่นจะมีหลักแบบนี้เนาะพี่น้องนี่แหละเขียนไว้ให้เนาะแล้วก็บอกเนาะทุกคนเนาะว่า ไปทางไหนทางไหนนี่แหละพี่น้องลงไปทางนี้ก็คือเป็นสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะก็จะผ่านบ้านยางสูงเนาะพี่น้องเด้อแต่ก็เพื่อจังหวัดบ้านยางสูงนี่ก็โอ้ ผ่านหลายบ้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็น ทางผ่าน มาบ้าน อ่าธาตุโพนเนาะทุกคนเนาะ ตามข้างทางมันก็จะมีแบบว่าอันร้านร้านขาย ของเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขายผลไม้ป่าแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ เลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ทุกคนรถก็หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะรถขึ้นรถลงพี่น้องรถไปใต้ลงเหนือเนาะ ถนนหนทางพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วก็เลยแบบว่า ถ่ายให้พี่น้องดูดีกว่านะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเมืองลาวไม่มี ถนนดีๆอะไรประมาณนี้นะคะ น้ำมากันมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยสามคนเนาะแต่ว่าหมู่อะเพิ่นขับไวเพิ่นน่าสิฮอดบ้านแล้วล่ะพี่น้องป่านนี้นะแต่ว่าน้ำมันค่อยขับแล้วก็เลยอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ว่าถนนหนทางอยู่เมืองลาวตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เจริญอยู่เด้อแต่ว่าอันนี้เป็นเส้นถนนหลักอยู่แล้วพี่น้อง ตั้งแต่น้ำเกิดมาก็คือเพิ่นลาดยางตลอดนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นลาดยางตลอดเนาะ ตั้งแต่เกิดมานะคะ เรือนซานบ้านช่องอันนี้รถตู้ วี ไอ พี เนาะนี่เรือนซานบ้านช่องเขาเจ้าก็ โอ้สร้างพี่น้องเอ้ยเริ่มสร้างพัฒนา เรื่อยๆเนาะ บางบ่อนก็โอ๊ย <laughs> เพิ่นเพิ่นซ่อมแบบนี้แหละ ถนน เส้นทางเลขที่สิบสาม ไปสะหวันนะเขตเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชม เพื่อ คนที่อยู่ทางปากเซเนาะอยากเห็นเด้ ว่าโอ้ถนนหนทางเป็นจั่งใดน้อทางไปสะหวันนะเขตเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง แบบเป็นขุมเป็นบ่อแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า เอาจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิบ่ว่าจะอยู่ที่ใดนะคะ ทุกคนเหนือใต้ถ้าเรามีถนนดีนะพี่น้องโอ้โฮ บ้านนั้นเมืองนั้นถือว่าเจริญสุดๆเนาะทุกคน เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าคนต้องใช้ถนนนะคะ ถ้าถนนบ่ดีเดินทางก็บ่สะดวกสบายเนาะพี่น้องนี่คือสิแหละ โอ้ โอ้โอ้ อ่าอ่าสิว่าจั่งใดล่ะ ด่านกวดกาน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะรถขนส่งสินค้าทุกประเภทเนาะก็คืออยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีการอ่ารถหรือว่า รถขนส่งสินค้าหั้นแหละพี่น้องทุกประเภทเนาะอ่าสิผ่านเหนือผ่านใต้ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนเด้อนี่อยู่หม้องนี้แหละมันจะมีบ่อนให้ชั่งน้ำหนักเนาะทุกคน ปูยา พู้นพี่น้อง มันจะมีป้ายบอกเนาะจ้า ขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ประมาณร้อยกิโลนะทุกคน เด็กพี่น้องนี่เป็นบอนชั่งน้ำหนักเนาะรถรถบรรทุกสินค้านะคะ มันก็จะเขียนบอกเนาะว่าจุด จุดกวดกาสถาสสถานีติดชั่งน้ำหนักรถขนส่งสินค้าผ่านด่าน บ้านหลักสามสิบห้าเมืองจำพรนครไกรสอนพงวิหารเบาะแขวงสะหวันนะเขต <laughs> นั่นแหละเนาะพี่น้องไปไปต่อทุกคนน้ำสิคอยขี่เนาะ คอยขี่แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำแต่ว่าหมู่อะเพิ่นฟ้าวกลับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอั่น ลูกเพิ่นท่าอยู่บ้านเนาะ กุญแจเข้าบ้านบ่มีเพิ่นก็เลยกลับก่อนข้อยก็เลยคอยกลับเนาะพี่น้อง หน้าแล้งพี่น้องเอ้ยหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใกล้เติบได้พี่น้องโอ้คิดเบิ่งนั่นแหละ จากบ้านประมาณหมู่ยี่สิบกิโลนะ ฮอดบ้านยางสูงนะ บ่อนที่น้ำถ่ายคลิปนี่แหละ แต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบอยู่ทางธาตุโพนน่ะโอ้ห้าสิบประมาณห้าหกสิบกิโลพี่น้องอันนี้เน้นว่าอันนี้เป็นรถโดยสารเนาะพี่น้องเด้ อิหยังอันนี้สารวัน สารวันเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นรถป้ายยาง อ๋อเป็นบ่อนบ่อนจอดยางเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นร้านร้านจอดยางนะคะทุกคนก็มีสวนยางอันนี้สวนยางนะพี่น้อง สังเกตบ่ยากเด้อพี่น้องนี่เพิ่นจะมีป้ายบอกตลอดเลยเนาะ สิบสามสะหวันนะเขตเพิ่นว่าเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะท่านผู้ชม มาเมืองลาวสังเกตบ่ยากเนาะพี่น้องสังเกตข้างทางเลยมันจะมีหลักบอก มาเมืองลาวต้องขี่รถฝั่งขวาเด้อพี่น้องเด้อไป เวลา <laughs> สิว่าจั่งใดแหละขับฝั่งขวาแหละขับเลนขวาเนาะ บ่ขับเลนซ้ายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ถึงบ้าน ภูมิเจดีย์นะคะทุกคนเนี่ย แต่ละบ้านมันก็จะเขียนป้ายแบบนี้บอกอันนี้เป็นรถโดยสารนะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ว่าเอาเป็นคุ้มเป็นบ่ออยู่พี่น้องบางวันก็เนาะ รถหลายหลายเด้อพี่น้องช่วงนี้นะ ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย รถจะหลายช่วงเช้าช่วงเที่ยงนะพี่น้อง พี่น้ เห็นแล้วรู้สึกว่าจั่งใดถนนบ้านข้อยดีบ่ โอเคบ่คอมเมนต์บอกกันนำเด้ออันนี้เป็นถนนเส้นหลักเลยเด้พี่น้อง แล้วก็ถนนเข้าไปในหมู่บ้านเราก็อีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นถนนเส้นหลัก คนทั่วโลกหรือว่าคนทั่วประเทศลาวใช้เนาะพี่น้องเนาะ ขนาดข้อยขี่ยังข้อยขี่บ่ได้ไวเด้อพี่น้องเด้อมอไซค์ขี่สี่สิบ อืมเพิ่นมีโต๊ะไม้ขายแถวนี้งามแรงเด้พี่น้อง โต๊ะเตียงไม้เนาะ โอ้ต้นคุ้ม ลุงบุ้มบ้ามนะคะ ตามข้างทางก็จะมีร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีบ้าน มีมีบ้านคนเนาะ แล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆ มีร้านคงร้านค้าเนาะ อืม ขี่ไวบ่ได้เด้อพี่น้อง รถใหญ่แล้วกายเราบึนบันบึนบันพี่น้อง <laughs> สี่ประตูทั้งนั้นเลยเนาะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ตอนนี้น้ำก็ฮอดทางแยกไปไปบ้านนาเตยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเขียนไอ้ ป้ายบอกว่าบ้านนาเตยนี่ลูกศรเลี้ยวไปทางนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้ไปบ้านนาเตยเด้อพี่น้องเราสิไปบ้านยางสูงเด้อ โอ้ย ถนนดี <laughs> โอ้พี่น้องถนนสวัสดีแท้นี่ลงวงเวงอยู่ รถไปขี่รถไปแซงกันน่ะ นี่แหละพี่น้อง โอ้ยเนาะ คอยขี่ดีกว่า อืม กะลึงกุมกั้ว โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ ยาวแล้วเนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า โอ้โห <laughs> ย่านพารถตกตะกองบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมือหนึ่งจับโทรศัพท์มือหนึ่งถ่ายคลิปเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสบายดี